สวัสดีนักเรียนนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ของครูทุกคนเลยนะ วันนี้เรามาอยู่ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเนี่ยจากที่เราเรียนไปแล้วเนี่ย เราจะต้องมาเรียนต่อเนื่องนะคะ จากสิ่งที่เราเรียนอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ จุดมุ่งหมายข้อที่1นะคะ หาโดเมน เลนจ์และตัวผกผันและเขียนกราฟของความสัมพันธ์ ข้อที่ 2 จำแนกความสัมพันธ์ที่เป็นฟังก์ชันและไม่เป็นฟังก์ชัน ข้อที่ 3 หาโดเมนและเรนจ์และเขียนกราฟของฟังก์ชัน ข้อที่ 4 ตรวจสอบฟังก์ชัน1ต่อ1 ฟังก์ชันทั่วถึง ฟังก์ชันเพิ่ม และฟังก์ชันลด ข้อที่ 5 หาผลลัพธ์ของการบวก การลบ การคูณ และการหารของฟังก์ชัน ข้อที่ 6 หาฟังก์ชันประกอบ ข้อที่ 7 หาฟังก์ชันผกผัน ข้อที่ 8 ใช้ความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์และฟังก์ชันในการแก้ปัญหานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง ซึ่งในข้อที่ 1 เนี่ย ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 เนี่ย เราเรียนมาบ้างเบื้องต้นแล้วเนาะนะมาดูกันนะคะ อย่างที่ครูบอกบทเรียนประจำวันนะคะ บทนิยามของฟังก์ชัน ฟังก์ชันคืออะไร ฟังก์ชันคือความสัมพันธ์ ซึ่งคู่อันดับ 2 คู่อันดับใดๆ ของความสัมพันธ์นั้น ถ้ามีสมาชิกตัวหน้าเหมือนกันแล้ว สมาชิกตัวหลังต้องไม่เหมือนกัน มาดูนะคะ ตัวอย่างที่ 7 ซึ่งเราเคยเรียนไปแล้วเนาะ คุณครูเคยบอกแล้วว่า เราอยากรู้ว่า อันไหนมันเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันให้ดูแค่ตัวหน้า ตัวหน้านะคะ ตัวหน้าต้องห้ามซ้ำ ตัวหลังซ้ำได้ ดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ตัวหน้าซ้ำไหมคะ ตัวหน้าไม่ซ้ำเลย ใช้ไม่ซ้ำกันก็เป็นฟังก์ชัน ตัวหลังซ้ำกันได้ไม่เป็นไรเลยนะคะ ส่วนข้อที่ 2 ตัวหน้าซ้ำไหมคะ ตัวหน้าซ้ำกัน เพราะฉะนั้นข้อที่ 2 ไม่เป็นฟังก์ชันนะคะ วิธีการดูง่ายๆแบบนี้เลยอันนี้ก็เหมือนกัน เราเรียนไปแล้วนะ ตัวอย่างที่ 8 นะคะ เราเป็นการทบทวนนิดๆหน่อยๆพอเนาะ ทีนี้ตัวอย่างที่ 9 นะคะ เขาถามว่าพอเราเขียนกราฟได้แล้วเนี่ย เราอยากรู้ว่ามันเป็นฟังก์ชันไหม คุณครูบอกว่าเราดูแค่ตัวหน้า ซึ่งตัวหน้ามันคืออะไร มันคือ x ถ้า x มันซ้ำกัน แสดงว่ามันไม่เป็นฟังก์ชัน เราก็ดูแกน x เลย แกน x มันซ้ำกันไหมคะ มันมีซ้ำกัน เพราะฉะนั้นทำไม มันจึงไม่เป็นฟังก์ชันนะคะ ทีนี้ตัวอย่างที่ 10 เรื่องที่พวกเราบอกว่า easy มากเลย ง่ายมากเลยค่ะคุณครูนะคะ หนูมาดู Fx เท่ากับ x กำลัง2ลบ x บวก2จงหา f ลบ2 f 0 f 1และ fa เมื่อ a เป็นจำนวนจริงนะคะ หมายความว่ายังไงเขากำหนดฟังก์ชันมาให้เราแล้ว คือ fx เนี่ยเท่ากับ x กำลัง2ลบ x บวก2ให้หา f ลบ2หมายถึงว่าตรงไหนเป็น x หนูก็แทนด้วยอะไรลูก แทนด้วยลบ2ให้หา f 0ก็คือตรงไหนเป็น x หนูก็แทนด้วย0ให้หา f 1หมายถึงตรงไหนเป็น1หนูก็แทนด้วยตรงไหนเป็น x หนูก็แทนด้วย1ให้หา fa ตรงไหนเป็น x หนูก็แทนด้วย a คุ้นๆไหมเราเคยเรียนไปแล้วเนาะอ่ะ ทีนี้ ถ้าหาโดเมน range ที่เป็นสมการทำยังไง เราเคยหาโดเมนและ range จากอะไรคะ จากการดูคู่อันดับไปแล้ว โดเมนมันคือ x ดูตัวหน้า range มันคือ y ดูตัวหลังนะคะ อันนี้เราดูง่ายมากเลยถ้าเขาให้คู่อันดับมา โดเมนคือ x ดูตัวหน้า range คือ y ดูตัวหลัง แต่ถ้ามันเป็นสมการล่ะ มันจะมีวิธีอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยจัดรูปก่อน อย่างที่ 1 จัดรูป ถ้าเราจะหาโดเมนให้เขียน y ในเทอม x หมายถึงให้จัดอยู่ในรูปของ y เท่ากับ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ x นะคะ ให้ y มันอยู่ตัวเดียว หา range นะคะ ให้เขียน x ในเทอม y ก็คือเขียน x เท่ากับ แล้วก็ y ให้ x มันอยู่ตัวเดียวนะคะ พอเราจัดรูปได้แล้วทำยังไงต่อ จัดรูปได้แล้ว เราก็ตรวจสอบข้อจำกัด ถ้าเป็นเศษส่วน ตัวส่วนต้องไม่เท่ากับ 0 ถ้าเป็น square root การถอดรากนะคะ ถ้า n มันเป็นจำนวนคู่เนี่ย a มันต้องมากกว่าเท่ากับ 0 ไอ้ตัวที่อยู่ในรากเนี่ยมันก็ต้องมากกว่าเท่ากับ 0 เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นค่าสมบูรณ์เหมือน absolute ใส่ไว้เห็นไหมลูก ถ้าถอด absolute ออกมา มันจะต้องมากกว่าเท่ากับ 0 เลขยกกำลัง ถ้า n เป็นจำนวนคู่ ไอ้ a มันต้องมากกว่าเท่ากับ 0 อันนี้เป็นข้อจำกัดเบื้องต้นของมันนะคะ อ่ะ หนูมาดูตัวอย่าง อันนี้เราก็เรียนกันไปแล้ว แต่คุณครูจะทบทวนให้นะคะกำหนดฟังก์ชัน f(x) เท่ากับรากที่ 2 ของ2ลบ x ส่วน x จงหา f ลบ2 f 0 f 1และ f 3นะคะ วิธีทำจากฟังก์ชันที่เขากำหนดให้มาเลย เราก็แทนค่าอย่างที่เราเคยทำเลย f ลบ2หมายถึงตรงไหนเป็น x หนูก็แทนด้วยลบ2พอเราแทนค่าออกไปแล้ว จะได้เป็นลบ1ต่อมาเราแทน f 0ตรงไหนเป็น x แทนด้วย 0จำได้ไหมคุณครูบอกว่าตัวส่วนต้องทำไมคะ ต้องไม่เป็น 0 เพราะฉะนั้นหมายถึง หมายถึงว่า ข้อนี้ตัวส่วนเป็น0เราจะไม่นิยาม ต่อมา f1 พอเราแทนแล้วได้ 1 ออกมานะคะ ไม่เป็นไร มาดู f3 f3 เราแทนค่าแล้วปุ๊บ ใน square root มันติดลบ ซึ่งจาก ข้อจำกัดหรือว่าตรวจสอบข้อจำกัดของเรานั่นแหละ มันถ้ามันเป็น square root นะคะ ข้างใน root ต้องทำไม ไม่ติดลบ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะไม่นิยาม เนาะ ทีนี้ไปดูกัน ตัวอย่างที่ 13 จงหาโดเมนและเลนจ์ของฟังก์ชันต่อไปนี้ ข้อที่ 1 การหาโดเมนและเลนจ์จากสมการนะคะ ดูอย่างแรกจัดรูปหาโดเมน จัดรูปอยู่ในของ y เทอม x จัดรูปใน y เทอม x ก็คือจัดรูปให้อยู่ใน y เท่ากับ ให้ y เท่ากับ fx เรารู้แล้วฟังก์ชัน fx มันคือ y นะคะ เท่ากับลบ 2x ยกกำลัง2ทีนี้จะเห็นได้ว่าจาก fx เนี่ยนิยามเลยทุก x มันจะเป็นจำนวนจริง x มันจะเป็นจำนวนจริงเลยถูกไหมลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า โดเมนเป็น จำนวนจริง เลนส์ล่ะ เลนส์เราต้องจัดให้อยู่ในรูปของ x เทอม y เราต้องจัดให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับ พอเราจัดแล้วมันจะได้ x ยกกำลังสองเท่ากับลบ y ส่วน2นะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าไง x ยกกำลังสองมันต้องมากกว่าเท่ากับ0ถูกไหมลูก ยกกำลังเลขยกกำลังเรามีข้อจำกัดไปแล้ว ดังนั้น ลบ y ส่วน2ก็ต้องมากกว่าเท่ากับ0เรา พอเราย้ายข้างสมการนะ หนูดูช้าๆนะคะ ลบ y ส่วน2มากกว่าเท่ากับ0พอเราย้ายข้าง2ไปจากหารไปคูณ มันจะเหลือ ลบ y มากกว่าเท่ากับ0เหมือนเดิม เพราะ2คูณ0มันก็ได้0แต่เราไม่ได้ต้องการ y เราไม่ได้ต้องการลบ y เราต้องการ y เฉยๆ เพราะฉะนั้นถ้า y มันติดลบเครื่องหมาย มันจะกลับข้างจากมากกว่าเท่ากับ มันจะเป็นน้อยกว่าเท่ากับ เราจึงได้ว่าเลนส์มันคือ y น้อยกว่าเท่ากับ0นะคะ โอเคนะ ตอนแรก y มันติดลบ ครูไม่ได้ต้องการลบ y ครูต้องการ y เฉยๆอ่ะ ครูก็ต้องทำไม กลับเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายมันก็เปลี่ยนไป อ่ะทีนี้หนูมาดู ข้อ 2 เขาบอกว่า gx เท่ากับ 1 ส่วน x เราได้เลย หาโดเมนจัดรูปอยู่ในรูปของ y เทอม x ทีนี้ y ก็จะเท่ากับ 1 ส่วน x เป็นเศษส่วนตัวส่วนต้องทำไม ต้องไม่ติด0เพราะฉะนั้นมันเป็นได้ทุกตัวเลยโดเมนยกเว้นอะไร ยกเว้น0นะคะ เพราะฉะนั้นโดเมนเขาก็จะได้เซตของ x ที่เป็นจำนวนจริงโดยที่ทำไม x ไม่เท่ากับ0เพราะตัวส่วนมันห้ามติด0ไง หลังจากนั้นหนูก็มาดู หา range จัดอยู่ในรูปของ x เทอม y พอจัดมาอยู่ในรูปของ x เทอม y แล้ว มันจะได้เป็น 1 ส่วน y นะคะ y ก็ต้องทำไมอีกไม่เป็น0เหมือนกัน เพราะมันทำไม มันเป็นเศษส่วนนะคะ ส่วนข้อที่ 3 เป็นอะไรลูก เป็น square root เป็น square root ข้อจำกัดของเรา ใน root ต้องมากกว่าเท่ากับ 0 โอเคนะ ตัวอย่างที่ 13 ในหนังสือหนูสามารถดูและเขียนไปพร้อมกันได้เลยนะคะ ในหนังสือนะ ทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัด 1.2 กไก่ ข้อที่ 10 หน้าที่ 31 นักเรียนเปิดหนังสือเลยนะคะ ข้อที่ 10 หน้าที่ 31 แบบฝึกหัด 1.2 กไก่นะ ถ้าจะให้ทำเอง เกรงว่าอาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมกัน ซึ่งท้ายคาบนะคะ หนูจะต้องจะทำแบบฝึกหัดเนี่ยส่งคุณครูด้วยนะคะ สมุดอย่างเดิมอย่างที่เราตกลงกันไว้เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ขีดเส้นใต้เมื่อจบข้อให้เรียบร้อย สิ่งที่เพิ่มมา1อย่างคือ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ไว้มุมบนขวามือ ทุกหน้าที่มีการขีดเขียนนะคะหนูมาดูแบบฝึกหัด 1.2 กไก่ อย่างแรกทบทวนก่อน การหาโดเมนเลนจ์ที่เป็นสมการ อย่างแรกจัดรูปจะหาโดเมน ให้เขียน y ในเทอม x คือเขียน y ให้อยู่ตัวเดียวเลยเท่ากับนะคะ หา range ให้เขียน x ในเทอม y ก็คือให้เขียน x ตัวเดียวเลยอยู่ตัวเดียวเท่ากับนะคะ ตรวจสอบข้อจำกัด ถ้าเป็นเศษส่วนตัวส่วนต้องทำไม ต้องไม่เป็นศูนย์ถอดรากใน square root ในรากนั้น ถ้ามันเป็นจำนวนคู่ทำไม ถ้ารากเป็นจำนวนคู่จะต้องมากกว่าเท่ากับ0ค่าสัมบูรณ์ก็เช่นกันนะคะ ค่าสัมบูรณ์และเลขยกกำลังก็เช่นกัน ต้องมากกว่าเท่ากับ0เมื่อตรวจสอบข้อจำกัดแล้ว เมื่อเขียนแล้วนะคะ ดูเฉลยแบบฝึกหัด ให้ดูก่อนอย่าเพิ่งจดนะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า f(x) เท่ากับเศษ1ส่วน2หาโดเมนจัดอยู่ในรูปของ y เทอม x มันจะได้ y เท่ากับเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2เป็นอะไรลูก เป็นจำนวนจริง เพราะฉะนั้นโดเมนของเราคืออะไร จำนวนจริงนะคะ ทีนี้ range ล่ะ range ของเราอย่าลืมความรู้เก่า range คือตัวหลัง ตัวหลังมันก็คือ y เขาบอกเรามาแล้วว่า y เท่ากับ1ส่วน2เพราะฉะนั้น range ก็คืออะไร1ส่วน2อันนี้คือข้อ 1 หนูมาดูข้อ 2 อย่างช้าๆนะคะ โจทย์บอกว่า f(x) เท่ากับรากที่2ของ x บวก2หาโดเมน โดเมนจัดอยู่ในรูปของ y เทอม x เราจัดแล้วเรียบร้อย y เท่ากับรากที่2ของ x บวก2ทีนี้ข้อจำกัดของเราคืออะไร ถ้ามันอยู่ในรากเนี่ยใน square root เนี่ย มันจะต้องมากกว่าเท่ากับ0เราก็ดึงมันออกเลย x บวก2มันจะต้องทำไม มากกว่าเท่ากับ0ย้ายข้างสมการง่ายๆนะคะ2บวกอยู่ย้ายไป ลบ เพราะฉะนั้น x มันจะต้องมากกว่าเท่ากับลบ2เขียนได้แล้วโดเมน range ล่ะ range คืออะไร range ของเราจัดอยู่ในรูป x เทอม y หมายถึงยังไง จัดอยู่ให้อยู่ในรูป x เท่ากับอะไรก็ไม่รู้แหละนะคะ ทีนี้พอเราจัดแล้ว y ไม่เท่ากับรากที่2ของ x บวก2เราไม่อยากให้ x มันติดราก เราจะรู้ x ตัวเดียว เรายกกำลังสองทั้งสองฝั่ง รากมันจะหายไป y มันก็จะยกกำลังสองถูกไหมคะ หลังจากนั้นหนูรู้แล้ว หนูอยากได้แค่ x ตัวเดียวอะหนูก็เลยย้าย 2 ไป 2 มันบวกอยู่ย้ายไปลบ มันก็จะได้เป็น x เท่ากับ y กำลังสองลบ2แต่นะ y ยกกำลังสองลบ2เราอยากรู้ว่าไอ้ y มันคือตัวอะไร เราไม่รู้อะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเรานำไปจัดรูปใหม่ ตรงนี้ดูให้ดีนะคะ เราอยากรู้ y ตัวเดียวอะเราไม่อยากรู้ y ยกกำลังสองอะเราจะหาเลนส์ถูกไหมลูก หนูดูนะคะ ไอ้ตัวสีเขียวๆ กรอบสีเขียวๆคือการทดของครูนะ จาก x เท่ากับ y ยกกำลังสองลบ2 x เท่ากับ y ยกกำลังสองลบ square root 2ยกกำลังสองไอ้ตัวนี้คืออะไร มันคือตัวเดิมนะคะ รากที่2ของ2ยกกำลังสองถอดออกมามันก็กลายเป็น2ตัวเดิม แล้วทำไมคุณครูถึง ทำให้มันเป็นยกกำลังสองด้วย ครูจะทำให้มันอยู่ในรูปผลต่างกำลังสอง y ยกกำลังสองแล้ว ไอ้ตัวหลังมันก็ต้องยกกำลังสองด้วยนะคะ ผลต่างยกกำลังสอง ถอดออกมาได้ 2 วงเล็บ มีวงเล็บหนึ่งเป็นลบ วงเล็บหนึ่งเป็นบวกนะคะ พอเราถอดออกมาได้แล้ว เราสมมุติมันให้สมมุติมันว่าไอ้ก้อน 2 ก้อนนี้ให้มันมีก้อนใดก้อนหนึ่งเป็น 0 เพราะฉะนั้นเราจะได้ y บวกลบ root 2อ่ะตรงนี้นะ พอเราได้ y บวกลบ root 2แล้ว เอามาจากที่เราสมมุตินะว่าไอ้วงเล็บ 2 วงเล็บน่ะ มันจะต้องมีก้อนใดก้อนหนึ่งที่เป็น 0 นะคะ พอเราได้ y บวกลบ square root 2แล้ว เราสมมุติมันใช่ไหมตอนแรกว่ามันให้มันเท่ากับ 0 เรามาดูเลย มันเป็น root มันเป็น root แสดงว่าไอ้ตัวข้างใน root มันจะต้องทำไม มากกว่าเท่ากับ 0 เราจึงได้มาว่า range ของเรา มันจะต้องมากกว่าเท่ากับ 0 นะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ หนูมาดูข้อ 3 มันจะชัดเจนขึ้น ข้อที่ 3 เขาบอกว่า f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ1โจทย์คล้ายกันเลยนะ หนูดู โดเมนของเรานะคะ หาโดเมนจัดอยู่ในรูปของ y เทอม x เราจะได้ว่า y เท่ากับ x ยกกำลังสองลบ1ทีนี้คุณครูบอกว่าคุณครูไม่ได้อยากรู้ว่า x ยกกำลังสองมันเท่าไหร่ เราอยากรู้ x ตัวเดียว จัดอยู่เหมือนเดิมนะคะ หนูดูตัวเขียวๆ ไอ้ตัวอักษรสีเขียวนะ y เท่ากับ x ยกกำลังสองลบลบ1ยก ลบลบกับ square root 1ยกกำลังสองอ่ะ หนูดูทำไมรากมันถอดรากออกมามันยังได้ 1 เหมือนเดิม มันยังคงเป็น 1 เหมือนเดิมนะคะ รากที่ 1 มันก็กลายเป็น1นะลูก รากที่ 1 รากที่ 2 ของ 1 มันก็คือ 1 นะคะ ครูเลยไม่เขียนรากมันออกมานะ เราก็แยกวงเล็บ 2 วงเล็บเหมือนเดิมเลยนะคะ สมมุติให้มันเป็น 0 สมมุติให้มันเป็น 0 x มันจะได้บวกลบ 1 หมายถึงอะไร หมายถึง x มันคือจำนวนจริง เราก็ตอบได้แล้วนะคะว่า <coughs> โดเมนของเราคือจำนวนจริงนะ แล้ว range ล่ะ range ของเราคืออะไร หา range ให้จัด range ให้อยู่ในรูปของอะไรคะ x เทอม y จัดอยู่ในรูปของ x เท่ากับเทอม y อ่ะ เราต้องทำให้ x อ่ะมันเป็นเฉยๆแล้ว ครูไม่อยากรู้ว่า x ยกกำลังสองมันเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม เราทำยังไง อย่างแรก อ่ะ เดี๋ยวหนูแก้ไขตรง range นะคะ หนูจะต้องจากลบหนูย้ายไปเป็นบวกนะคะ หลังจากนั้นทำไง พอย้ายไปเป็นบวกแล้วนะคะ พอเราถอด square root ออกมาเหมือนเดิม พอเราได้เป็น มันจะได้เป็น y บวก1นะลูกใน square root นะคะ มันจะเป็น y บวก1นะ ถ้าใครเขียนลบมาหักคะแนนเลยนะ ถือว่าเราไม่ฟังวิดีโอนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ย้ายข้างนะคะย้ายข้างเหมือนเดิมใน square root ทำไมมันจะต้องมากกว่าเท่ากับ0ถูกไหมลูกมันจะต้องมากกว่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้น y จะต้องมากกว่าเท่ากับลบ1นะคะ y จะต้องมากกว่าเท่ากับลบ1นะถือว่า ข้อที่3เสร็จสมบูรณ์นะคะต่อมาดูข้อที่4ข้อที่4มันเป็นอะไรมันเป็นค่าสมบูรณ์ค่าสมบูรณ์ต้องมากกว่าเท่ากับ0เรียบร้อยนะคะแบบฝึกหัดทั้ง4ข้อของครูอย่าลืมแก้ข้อที่3ตอนย้ายข้างให้เรียบร้อยนะ อย่าลืมนะคะคุณครูแจ้งไปทางหัวหน้าห้องแล้วตัวแทนห้องแล้วนะคะบอกว่าให้หนูเขียนแบบฝึกหัดอันเนี้ย 1.2 กไก่ลงไปในสมุด เขียนขีดเส้นใต้เขียนวันที่เขียนชื่อให้เรียบร้อยถ่ายรูปนะคะแล้วก็ส่งมาถ้าส่งมาที่ครูแล้วครูไม่ได้ตอบกลับนั่นหมายถึงว่าคุณครูแชทมันอาจจะไม่เด้งให้หนูฝากหัวหน้าห้องส่งมาก็ได้นะคะแต่ตอนนี้มันมีกลุ่มแล้ว 4/1 เนี่ยมันมีกลุ่มคณิตศาสตร์แล้วใครที่ยังไม่เข้าให้เข้าแล้วส่งในนั้นได้เลยนะคะ ส่งก่อนเรียนครั้งต่อไป8โมงนะคะเราเรียนครั้งต่อไปวันไหนเราต้องส่งก่อน8โมงเราจะส่งก่อนก็ได้แต่ช้าสุดก็คือก่อน8โมงวันนั้น